สวัสดีค่ะทุกคน เป็นจั่งใดแน่คะ สบายดีหรือเปล่า เจอกันกับสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า วันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาพูดถึงคู่ชีวิต แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ เป็นเรื่องราวบางส่วนนะคะ ที่เปรี้ยวเอามาเล่าสู่ทุกคนฟัง เพื่อเป็นแนวทางนะคะว่าถ้าวันหนึ่งเฮามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะ แล้วเฮาต้องมาเรียนรู้นะคะ คู่ชีวิตของเฮา บางครั้งนะคะ เฮาบ่ได้คู่ชีวิตที่เพอร์เฟกต์ทุกคน ก็มีมากมายหลากหลายท่านนะคะ ที่ชีวิตของเขาพบเจอคนดีๆ เจอกันแค่อาทิตย์เดียวก็สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ก็มีอีกหลายๆ คนนะคะ ที่บ่ได้โชคดีแบบนั้น รวมถึงตัวของเปรี้ยวเอง การใช้ชีวิตคู่คือการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้ที่จะเข้ากับบุคคลนั้นๆ ครอบครัวนั้นๆ นะคะ เพราะว่าพื้นฐานสังคมแล้วก็พื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกันจะทำให้คู่ชีวิตของเฮานะคะ ค่อนข้างยาก นั่นก็แล้วแต่คู่คู่นั้นนะคะ ว่าจะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติ หรือว่าทำให้คู่ของเฮาเป็นไปในทางที่ดีหรือเปล่า มันต้องใช้ความอดทนเป็นพื้นฐานนะคะ ในขณะนั้นเปรี้ยวอายุน้อยจนเกินไป แล้วเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็บ่ได้มีความอดทนนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้คู่ชีวิตของเฮาพบเจอปัญหาหลายอย่างนะคะ เรื่องของคู่ชีวิตบ่มีผู้ใดผิด บ่มีผู้ใดถูกนะคะ สิ่งที่เปรี้ยวนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนั่นคือ แนวทางความคิดของเปรี้ยวคนเดียว บ่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำลายหรือว่าใส่ร้ายหรือว่าพูดให้ผู้ใดเสียหาย จั่งใดมาเชิญรับชมและรับฟังกันเลยนะคะ สวัสดีจ้า เจอกับสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วเนาะจ้า เจอกับเปรี้ยวผู้เก่าอีกแล้วเนาะจ้า ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อค่ะ ถือว่าเอาบุญเนาะจ้า <laughs> หยอกเย้ากันไปเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาพูดต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่มาเป็นเมียฝรั่งมันคือมายากคักแท้ วิดีโอนี้เนาะค่ะ ถ้าเฮามา เปรี้ยวขอพูดนะคะ ในฐานะคนที่เคยผ่านประสบการณ์มา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอก เรื่องราวที่เปรี้ยวเล่านะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ปกติแล้วคนสวีเดนนะคะ เป็นคนที่ฮักครอบครัวนะคะ แต่บ่ว่าประเทศใดก็ซ่ามเด้อค่ะ ถ้าเฮาซื้อดวงซื้อหวยนะคะ ถ้าเฮาซื้อถืกคนดีเฮาก็ได้ดี ถ้าเฮาซื้อถืกคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นั่นเองนะคะ อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะค่ะ อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ในสมัยนั้นเนาะค่ะ เปรี้ยวอายุ 20 ต้นๆ เป็นอีหยังที่ยังอ่อนเกินไปนะคะ อ่อนต่อโลก คืออ่อนต่อ การเรียนรู้ชีวิตคนนะคะ เฮาบ่รู้ว่าการที่เฮามาอยู่ในต่างประเทศ เขาใช้ชีวิตกันแบบใด เฮาใหม่จนเกินไปนะคะ พอเฮามาอยู่นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ฝรั่งกับคนไทยจะแตกต่างกันนะคะ อย่างหนึ่งเลย เช่นค่ะ เฮาจะมีพ่อแม่ที่ต้องรับผิดชอบ เงินทองเฮาหามาได้ เฮาก็จะเจียดเงินไปซื้ออยากซื้อกินทางบ้าน แต่กับฝรั่งเขาจะมีพ่อมีแม่ให้ แล้วก็ซัพพอร์ตเขานะคะ นี่คือเรื่องความเป็นจริงนะคะ จะเป็นอิหยังที่ค่อนข้างยากมากเลย ถ้าเฮาจะให้ฝรั่งมารับผิดชอบในตัวเฮา หรือว่าจะให้เขาคิดเอง คิดแทนเฮา เขาเฮ็ดบ่ได้นะคะ แล้วเขาก็บ่ได้เหมือนเฮา นี่คือข้อยากสำหรับคนที่มามีแฟนที่แตกต่างจากเฮานะคะ แต่ก็มีอีกหลายๆ ท่านนะคะ ที่มีแฟนนะคะ ที่เขาซัพพอร์ตพ่อแม่ เขาช่วยเหลือครอบครัว เขาช่วยเหลือลูกติดตาม ก็มีค่ะ แต่บ่ได้โชคดีทุกคน เปรี้ยวจะเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เปรี้ยวมาอยู่ในสวีเดน เปรี้ยวมามีแฟนชาวต่างชาตินะคะ เปรี้ยวซื้อกับข้าวกินเอง เปรี้ยวอยากทำธุระอิหยังส่วนตัวเปรี้ยวไปเอง ดังเช่นเวลาเปรี้ยวป่วยนะคะ เปรี้ยวก็ต้องขับรถมอไซค์ไปหาหมอเอง เพราะเพิ่นเองเพิ่นก็มีงานที่ต้องดูแล เว้าง่ายๆ นะคะ คือเขาก็มีงานที่ต้องดูแล เฮาจะต้องดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝรั่งบ่ได้เป็นเหมือนกันทุกคน โดยเฉพาะคนที่ผ่านการมีครอบครัว มีผู้หญิงไทยมาแล้ว ความคิดความอ่านของเขา 70 หรือ 80% เขาจะยึดติดกับแฟนคนเก่า แล้วก็ความรู้พื้นฐานเก่าๆ นะคะ แล้วจะใช้เวลามากเลยนะคะ กว่าที่เฮาจะมาปรับทัศนคติ หรือว่าปรับความคิดของเขาที่ให้เห็นเป็นตัวเฮา ว่าเฮาเป็นคนแบบใด มันใช้เวลามากเลยค่ะ แต่ก็จะมีนะคะที่แบบว่า ยากที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ บ่ว่าจะเป็นความดื้อนะคะ เขาจะมีความเป็นตัวเองสูง ค่อนข้างสูงนะคะ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็เป็นคนบ่ง้อจั่งซี้นะคะ ในขณะนั้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือการใช้ชีวิตคู่ ถ้าบ่ง้อกัน ถ้าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากเอาชนะกัน มันจะทำให้คู่ชีวิตเป็นไปบ่สวยนะคะ จนมาถึงจุดแตกหักของคู่ของเฮาคือเรื่องครอบครัวค่ะ คือเปรี้ยวต้องส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนนะคะ แล้วเป็นเงินที่เปรี้ยวหาเองนะคะ แล้วเปรี้ยวจะต้องมาแบ่งจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อย่าลืมนะคะว่าการที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในต่างประเทศ เฮาก็ต้องมาแบ่งกันจ่ายนะคะ ในตอนนั้นเฮามีความรู้สึกว่า ทำไมเฮาจะต้องมารับผิดชอบอิหยังเยอะแยะขนาดนี้ แล้วคนเป็นแฟนล่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ข้อยากข้อง่ายเฮาต้องคุยกันนะคะ ในตอนนั้นเปรี้ยวคิดว่าเปรี้ยวเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างเอาแต่ใจเจ้าของนะคะ แล้วเปรี้ยวเป็นคน ใจร้อนนะคะ แล้วก็มันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีคนนอกเข้ามานะคะ คนที่สอง คนที่สามเข้ามา มาหา คล้ายๆ กับว่ามาให้ความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นผู้หวังดีมันจะมีหลากหลายอย่างนะคะท่านผู้ชม สำหรับเปรี้ยวแล้ว ถ้าคู่ชีวิตใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ถ้าสามีหรือแฟนเฮาเนี่ย ฟังคนอื่นมากกว่าตัวเฮา มันจะทำให้เฮารู้สึกว่าเฮาด้อยค่านะคะ แล้วการที่แฟนเฮาชอบเข้าไปในสังคมเก่าๆ แล้วเฮาบ่ชอบ เหมือนถ้าการที่มีแฟนสำหรับเปรี้ยวนะคะ ถ้าเฮาใช้ชีวิตคู่ร่วมกับไผสักคน เปรี้ยวจะบ่ไปนั่งในผับในบาร์ หรือว่าหม่องใดที่มีสิ่งล่อแหลมนะคะ แล้วก็การหยอกล้อคนอื่นต่อหน้าแฟนตัวเอง แล้วมันเป็นอิหยังเหมือนการบ่ให้เกียรติกัน แล้วก็คือการอยากไปเที่ยวไสคนเดียว โดยเฉพาะแหล่งอโคจรที่บ่มีแฟน เปรี้ยวคิดว่าของพวกนี้เป็นพื้นฐานสำหรับคนที่เป็นคู่ชีวิตนะคะ ถ้าเฮาเจอฝรั่งนะคะ ที่มีฐานะดีกว่า แล้วก็อยากใช้ชีวิตกับเพื่อนผู้ชายที่บ่มีเมียตัวเองไปด้วย หรือแฟนไปด้วย ในแหล่งอโคจร แล้วก็อยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับสิ่งเหล่านั้นคนเดียวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เปรี้ยวคิดว่ามันบ่ให้เกียรติกันนะคะ นี่แหละค่ะคือจุดแตกหักที่ทำให้เฮาสองคนคุยกันบ่ได้ แล้วก็กลายเป็นจุดบานปลาย เปรี้ยวคิดว่ามันถึงเวลาของเฮาสองคนนะคะ เรื่องบางเรื่องเฮาบ่สามารถอธิบายให้ไผฟังได้ในตอนนั้นจั่งซี้นะคะ แล้วมันก็เฮ็ดให้ตอนนั้นคนที่อายุ 20 ต้นๆ มันใจแตกนะแม่ค่ะ เรื่องที่เปรี้ยวเล่านี่ เปรี้ยวบ่ได้มีจุดประสงค์ที่จะให้ผู้ใดเสื่อมเสียหรือพูดพาดพิงผู้ใดนะคะ แต่เปรี้ยวเล่าให้ฟังว่าชีวิตของคนเฮามันบ่ได้เพอร์เฟกต์ทุกคน แล้วการที่เฮาใช้ชีวิตร่วมกัน บ่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าฝรั่ง การให้เกียรติกัน พื้นฐานครอบครัว เปรี้ยวว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เปรี้ยวอยากจะเล่าให้ฟัง ว่าความรักอย่างเดียวบ่เพียงพอค่ะ มันต้องมีความเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน หรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นจั่งใด สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เด้อค่ะ ถ้าสิ่งที่เปรี้ยวพูดไปกระทบจิตใจผู้ใด เปรี้ยวต้องกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ